ต่อเนื่องเลยเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด
อืม
เรายังอยู่ในที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ แต่ไปเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับตำบลกันบ้างนะคะทางจังหวัดมหาสารคามค่ะได้เปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติค่ะ ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองตื่น หมู่ที่ 7 ตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีพลตำรวจตรีพลาเดช เพชรว่าโงะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม พันตำรวจเอกธวัชชัย สัตยพัฒน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเมืองมหาสารคาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการค่ะ โดยทางของพันตำรวจเอกไกรทองชัยสิงห์นะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ก็ได้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ พร้อมร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือตามโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรค่ะ
สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามนะคะได้พิจารณาคัดเลือกบ้านหนองตื่นหมู่ 9 บ้านโนนขวาวน้อยหมู่ 15 บ้านเหล่าวิไลหมู่ 16 ตำบลขวาวเข้าร่วมโครงการเพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเร่งด่วนโดยชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการในหมู่บ้านเป้าหมายรวมระยะเวลา 5 เดือนค่ะจะเริ่มตั้งแต่ 10 มีนาคมนี้นะคะเป็นจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ค่ะซึ่งชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนนะคะก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนค่ะ
ก็เป็นการดำเนินการตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลด้วยค่ะ
อืม